桜みんなで食べたความทรงจำเก่าๆที่แสนสำคัญ จะเก็บเอาไว้ไม่บอกให้ก็ตามให้มันเป็นความลับของเราเท่านั้น มันคือรสชาติน้ำในตา
น่าจะทุกคนก็มาเป็นห่วงพวกเราCGM48แน่นอนอยู่แล้วตั้งแต่วันพฤหัสช่วงเย็นก็มามีข่าวมาว่าจะน้ำท่วม member ที่อยู่หอก็มาทุกคนก็มาพยายามมาเป็นรีบออกซื้อของเพื่อมาไปทำอาหารนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็มามีเรียนร้องเพลงอะไรปกตินี่ใช่แล้วก็วันศุกร์เช้าก็มาน้ำมาเรื่อยๆแต่ว่าที่มันเป็นเราเยอะก็ยังปลอดภัยมันไม่มีอะไรขนาดนั้นแต่ว่าน่าจะเดินทางอะไรต่างๆมาข้างๆมายากมากๆก็เลยมาเป็นเปลี่ยนเต็งก็ยกเลิกไปก่อนแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็มาข้างๆมันหนักแบบหนักมากๆคือหนักก็ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนแล้วก็มาเป็นเราก็สามารถออกจากที่หอแบบห้องไม่ได้อย่างนี้ใช่เพราะว่าห้องซ้อมเต้นหรือห้องข้างหน้าหอเราอะไรก็มาเป็นน้ำท่วมข้างๆมันหนักมากๆนี่แล้วก็วันนี้เมื่อเช้าก็มารู้สึกแบบเป็นดีขึ้นแล้วก็มันน้ำก็มันไม่ได้มาเป็นท่วมอะไรขนาดนั้นแล้วตั้งแต่เมื่อคืนเราก็คุยกันว่าก็มาวันนี้ก็จะเป็นความสะอาดดีกว่าเพื่อจะได้มาเป็นรีบกลับมาได้เหมือนเดิมอะไรนี้ตั้งแต่เช้าเราก็มาเป็นความสะอาด member ที่อยู่หอก็ความสะอาดด้วยกันอันนี้คือจริงๆไม่มีน้ำอะไรแล้วแต่ว่าคลองอะตอนที่มาเป็นน้ำท่วมมาก็จะเป็นน้ำกับคลองมาเป็นรวมผสมแล้วก็มาใช่ไหมแล้วก็สุดท้ายก็มาน้ำก็เป็นไหลแล้วแต่ว่าคลองยังอยู่ก็เลยมาเป็นข้างๆมาคลองมาเป็นเยอะมากแล้วก็มันหนักมากๆเลยเราก็มาต้องมาเป็นเก็บความสะอาดทุกอย่างนี้เพราะในวันนี้อ่ะมันเป็นความสะอาดทั้งวันเลย <laughs> member ที่หอแล้วก็พี่ๆทีมงานก็เข้ามาด้วยแล้วก็มาเป็นครูลิงอะไรก็มาเข้ามาทุกวันอยู่แล้วช่วงนี้ก็น้องหอด้วยนี่เรารู้สึกว่าสิ่งที่มาเราอยู่ที่หอแบบปลอดภัยที่สุดก็ไม่ต้องออกไปข้างนอกอะไรอย่างนี้มีทุกอย่างมาเป็นทำอาหารได้มาขนทุกอย่างมาไปอยู่ที่หอก็เลยมาเป็นไม่ต้องออกไปข้างนอกได้มาเป็นไม่อันตรายอะไรขนาดนั้นก็โชคดีที่มาเป็นเราได้อยู่หอแล้วที่หอข้างไหนมันไม่ดอนเลยนะแต่ว่าแบบข้างนอกมันห้องซ้อมเต้นคือตอนนี้ไม่ได้แล้ว <laughs> ก็คือเราไม่ได้ซ้อม stage RESET ด้วยค่ะคือจริงๆวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีงานภายในแต่ว่านี่ก็ต้องยกเลิกเพราะว่าเราสามารถออกจากหอไม่ได้นี่ Cat Idol ก็แมวก็ไม่อยู่ในห้องกินข้าวอยู่แล้วก็เลยมาเป็นแมวเป็นปลอดภัยที่สุด <laughs> พี่ดีนะโตท่าเพลงเดบิวต์รุ่นสามเลยใช่ไหมคะใช่ใช่เพราะว่าคือซิงเกิลที่8ของครั้งนี้ทุกเพลงทาง RESET ซากุระมินนาเดตาเบตะหรือ Generation Change เพลง Arigatou ไม่มีท่าเต้นอยู่แล้วก็เลยมาเป็นอันนี้มาแยกแค่ดีนะทำ blocking ก็จบอะไรเงี้ยทางสามเพลงอ่ะไม่มีเวลาที่มันสามารถมาเรียนเต้นกับครูญี่ปุ่นได้ก็เลยทุกเพลงมาเป็นต้องซ้อมเต้นเองแล้วก็เพลง Generation Change ของ original ก็จะเป็น16เซมแต่ว่าคนเราไป5คนแล้วก็ไม่มีแบบ5คนไม่มีแบบบาชอนเทมเพลงอะไรเงี้ยก็เลยนะก็ดูหลายคลิปแล้วก็ทำมาแก้ท่าเต้นเองแล้วก็ทำ blocking ใหม่ทุกอย่างเองเนี่ยใช่ก็เลยเป็นซิงเกิลที่แบบซิงเกิลสุดท้ายของลีน่าคือแบบรู้สึกว่าซิงเกิลที่ทำทุกอย่างจริง <laughs> รวมทาง MV ด้วยอะไรทุกอย่างก็ไม่ติดเพราะว่าสุดท้ายทุกอย่างมาเป็นเต็มที่ไปหมดแล้วก็เลยตอนนี้ก็เหลือแค่เพลงเดบิวต์ของเจนซ่าออกมาได้ดีแล้วก็เพลง Arigatou ถ้ามาวันที่ได้แสดงเต็มทุกเต็มเพลงก็มาเป็นอยากให้ออกมาได้ดีอย่างนี้แล้วก็นาก็มาเป็นทำแบบท่านใจคิดมาแบบเพลง Arigatou จะแสดงใน T-POP STAGE เป็นเซอร์ไพรส์คือเวลาไปโปรโมทเหมือนเช่นตอนที่มาเป็นคันที่แล้วก็เป็นซิงเกิลที่7ก็รับที่กับแอนตี้มาเป็นทางสองเป็นคือปกติ T-POP STAGE ก็จะมีเวลากำหนดเวลาเป็น5นาทีซึ่งถ้ามาเป็นเพลงรับทิปรับทิปเป็นเทมเพลงก็มันคือ5นาทีก็เลยมายังกันก็ไม่ได้ก็เลยต้องเป็นครึ่งเพลงแต่ถ้าเป็นครึ่งเพลงอ่ะอีกประมาณไม่ถึง2นาทีก็มาเสียดายที่มาเราไม่ได้มาเป็นโชว์เต็มที่มาเป็น5นาทีครบอะไรเงี้ยก็เลยขอแอนตี้แบบบาชงพิเศษเฉพาะ T-POP STAGE แบบบาชงสั่งกว่าบาชงโรโชอะไรนี้ก็เลยมาได้2เพลงแล้วครั้งนี้ก็เหมือนกันแล้วครั้งนี้ก็มาเพลงซากุระมินนาเดทาเบตะบาจงครึ่งเพลงก็จะค่อนข้างสั้นแล้วมาเป็นไม่ถึง5นาทีแล้วถ้ามาเป็นเราแค่มาเป็นได้ออกรายการมาไม่ถึง5นาทีก็มารู้สึกแอบเสียดายก็เลยขอเพิ่มอีกเพลงเหมือนตอนที่ NG อะไรเงี้ยก็เลย Arigatou ก็ทำแบบที่บาจงของ T-POP STAGE ก็เลยถ้ามาเป็นบาจงครึ่งเพลงอะไรต่างๆที่จะเป็นแสดงในโลโชบาจง6คนนู่นนี่นั่นก็จะไม่ใช่มาแบบบาชงเดียวกันกับ T-POP STAGE นะคะก็เลยคน T-POP STAGE เป็นเฉพาะบาจงของ T-POP STAGE นี้คือจริงๆนะก็ไม่ค่อยมีแบบโอกาสที่ร้องเพลงคนเดียวร้องเดียวอะไรนี้ก็เลยตอนที่อัดเสียงก็มาข้างๆมาเป็นทันใจแล้วก็อัดหลายรอบจนถึงตัวเองรู้สึกว่าโอเคอะไรนี้แต่รู้สึกว่าชอบตอนร้องของตัวเองทุกอย่างของฉัน มันคงได้ใช้จนหมดไม่เหลือ คือชอบท่อนสุดท้ายมากทุกอย่างของฉันมันคงได้ใช้จนหมดไม่เหลือชอบท่อนนั้นมากๆแล้วก็ชอบท่อนแรกด้วยจะพยายามและทำให้สุด ไม่เคยหวั่น คือจริงๆชอบทำเต็มแผนทั้งหมดนะแต่ว่าคนตัวเองก็รู้สึกว่ามันนี้มันรู้สึกเหมือนเข้ากับตัวเองมากๆจริงๆวันที่30วันสุดท้ายที่ตัวเองจะร้องเพลงเพลงนี้รู้สึกว่ามันเป็นทุกอย่างคนดีนะมาเป็นทำได้ดีทุกอย่างแล้วจนหมดว่าไม่ได้รู้สึกว่าไม่เหลืออะไรเงี้ยอยากให้มาเป็นตัวเองได้รู้สึกแบบนั้นวันที่30พฤศจิกายนนี้ทุกคนนะทุกคนมากกว่าสุดท้ายแม้มาด้วยกันก็คือทุกคนที่มาเชียร์กัน เวทีที่ยืนอยู่ ยืนอยู่ได้เพราะคุณที่คอยดูฉันด้วยสายตามองจนมายังกดดันทำให้ฉันได้ดี Arigatou คือนะชอบฮุกสองมากๆสิ่งที่นันเลือกเพลงนี้คือจะได้บอกขอบคุณทุกๆคนไม่ใช่แค่ member ไม่ใช่แค่แฟนคลับทุกๆคนอ่ะมันเป็นพี่ staff ทุกคนหรือว่าคนที่เคยเจอกันกับนี่นะคนที่เคยทำงานร่วมงานกันนี่นะทุกๆคนก็ขอบคุณมากๆอะไรเงี้ยและซึ่งนะพี่ staff ก็มาเป็น คนที่มาไปทำงานกับเราเหมือนกันแต่ว่าจะมองอีกแบบหนึ่งเป็นคนทำงานอะไรเนี่ยก็เลยคนทำงานเป็นจริงๆทำงานหนักมากนะแต่ว่าเราก็จะมองแต่ข้างหน้าก็คือมันเป็น member หรือว่าเป็นแฟนคลับทุกๆคนก็คือคนที่อยู่ข้างหน้าเราสามารถแบบบอกขอบคุณง่ายกว่าคนที่อยู่บนหลังอะไรนี้นางก็ถ้ามาพูดแบบนี้เราจะรู้สึกร้องไห้ <laughs> คือนางก็มาเป็นที่พัมมาก็อยากจะบอกขอบคุณพี่ๆ staff ทุกๆคนหรือว่าตั้งแต่ BNK หรือ CGM อะไรนั้นหรือว่าเป็นได้ทำงานข้างนอกด้วยอันนี้เพลง Arigatou มันเป็นอยากให้มันเป็นถึงไม่ใช่แค่มาเป็นแฟนคลับกับ member บางคนที่เคยเจอดีนะทุกๆคนที่มาเป็นเคยทำงานด้วยกันหรือว่าคนที่สอนดีนะทุกอย่างนี้คือคนที่เจอทันเตะที่ดีนะใหญ่มาที่ไทยมาทุกๆคนไม่เช่นมัน staff เก่าที่มันไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วก็มาเขาก็เคยทำงานเคยรู้จักกันมาก่อนอะไรนี้เมื่อตอนที่ BNK ช่วงแรกๆก็นางก็ได้ไปเรียนภาษาไทยด้วยอาจารย์ภาษาไทยอาจารย์สอนภาษาไทยก็เหมือนกันอยากจะขอบคุณพี่เขาอะไรนี้ก็เลยตั้งใจเลือกเพลง Arigatou มาด้วยพี่น่าจะมีของ grad ไหมคะคือมันสามารถมาลีนาเรียกไม่ได้ว่าคอนเสิร์ต grad แต่ว่านายอยากใช้คำว่าเป็นคอนเสิร์ต grad มากกว่าแต่ว่าคือถ้าแบบพูดไว้ก่อนว่าน่าจะออกมาแบบสเกลก็จะเป็นแค่ ceremony แต่ว่าไม่รู้ว่าถ้ามาดีนะอยากใช้คำว่าเป็นคอนเสิร์ตน่าจะใช้คำว่าเป็นคอนเสิร์ตก็ได้แต่ว่ามาเป็นสเกลที่จะเป็นงานน่าจะเป็น ceremony นะคะเหมือนสุดท้ายก็มา setlist อะไรต่างๆก็มันไปอยู่กับเราอยู่แล้วแต่ว่าคือสถานที่อะไรมันสามารถเราเลือกไม่ได้อยู่แล้วอะแต่ว่าแค่มาเป็นชื่ออยากให้มันมีชื่อแบบคอนเสิร์ตมากกว่าอะไรนี้ก็เลยเธอไม่ว่าแบบไม่ได้มาเป็นแบบคอนเสิร์ตใหญ่แต่ก็ใช้คำว่าเป็นคอนเสิร์ตก็จะดูแปลกๆไหมแต่ว่าดินาอยากทำแบบนั้นมากกว่าถ้าทุกคนไม่ติดก็นะก็อยากทำแบบนั้นอยากใช้คำว่าเป็นคอนเสิร์ตมากกว่าถึงแม้ว่าที่แสดงก็จะไม่ได้ใหญ่มากๆก็เลยดูไม่ใช่คอนเสิร์ตหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าอยากใช้คำว่าเป็นคอนเสิร์ตมากกว่าว่าเพื่อนนะก็มีความแบบความฝันแบบที่คอนเสิร์ต graduation อะไรนี้ที่ผ่านมาคิดว่าถ้าได้ก็น่าจะใช้คำว่าเป็นคอนเสิร์ตแต่ว่าน่าจะเป็นไม่ใช่แบบงานคอนเสิร์ตขนาดนั้นแล้วก็คือมันเป็นทุกคนมันเป็นคาดหวังว่าเฮ้ยจะมี member AKB จะมาไหมมาจะขึ้นแสดงไหมมันไม่มีเลยนะคะขอบอกไว้ก่อนคือมันไม่สามารถทำแบบนั้นไม่ได้แต่น่ะก็เลือกที่จะไม่ทำแบบนั้นก็เลยนะก็บอกไว้ก่อนว่ายังไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นแบบไหนแต่ว่าก็นะก็มาเป็นน่าจะเป็นทำแบบที่ setlist แบบคอนเสิร์ตเต็มที่อะไรอย่างนี้ Stage Reset คือเราก็จริงๆเพิ่งถ่ายมาก่อนที่จะเราลงไปเขาบอกคนแทบใช่ไหมแล้วก็มาไปได้ถ่ายแบบที่ทุกชุดที่จะใส่ใน Stage Reset ด้วยรวมเป็น unit ของแต่ละคนด้วยอะไรนี้ใช่แล้วก็มาเป็นชุดของ trainee ก็จะเป็น stage ของ Reset ก็จะมีเพลงของ trainee มันคล้ายๆของ N5 ที่มันเป็นร้องเพลงคนเดียวแต่ว่าของ Stage Reset ก็จะมี4คนที่จะเป็นร้องเพลงมาทุกครั้งก็จะน่าจะเป็นไม่เหมือนกันระบบก็จะเป็นคล้ายๆกับทาง BNK มีการสอบก่อน แล้วก็ให้มันเป็นรองกัปตันกับกัปตันสองคนก็จะเป็นเลือกว่าใครจะสี่คนคนที่จะขึ้นแสดงมาเป็นใครบ้างให้มาเป็นต้องมีสอบอะไรนี้เหมือนกัน ก็คือมีชุดคน trainee ด้วยว่ามีเพลง trainee ค่ะก็คือ member trainee ก็ได้ถ่ายชุดคน trainee เหมือนกัน แล้วก็เราก็ได้ถ่ายโปรไฟล์เพื่อมาเป็น stage reset ใหม่ทำ trainee มีที่มาเป็นชุด trainee แล้วก็มาเป็น member ทีม C ก็มาเป็นได้ใส่ชุด reset ที่มาเป็นชุดที่มาไปอยู่ในโปสเตอร์นั้นตอนที่ stage reset ก็จะเป็นรูปโปรไฟล์ที่หน้าเมื่อหมอก็เปลี่ยนนะคะ ชุด trainee น่ารักมากค่ะแล้วก็จีจีก็มาเป็นเอาออกแบบคล้ายๆกับ original แต่ถ้าเป็นของ original มีสีสีใช่ไหมแต่ว่าคนเราก็มาเป็นแบบสีขาวกับสีเขียวมีมาเป็นผสมผสมมีสองแบบอะไรนี้ใช่ชุด trainee น่ารักมากมันเป็นตุ๊กตา
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.